พระพุทธองค์สอนเราให้รู้ ว่าชีวิตเวียนว่ายตายเกิดไม่รู้จักจบไม่รู้จักสิ้น แต่เส้นทางที่จะดับภพดับชาติมีอยู่ ถ้าหากว่า เราเข้าใจในหลักธรรมคำสอนถึงที่สุด เราก็จะหลุดพ้น หลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด เพราะการเกิดทุกคราวเป็นทุกข์ร่ำไป ทุกขาชาติปุนัปปุนัง เกิดเมื่อไหร่ก็ทุกข์เมื่อนั้น ถ้าไม่เกิดก็ไม่มีทุกข์ ไม่ว่าจะเกิดทางกายเกิดเป็นเด็กทารก นึกถึงวันที่เราเกิด เราอาจจะจำไม่ได้ แต่เหตุการณ์วันที่เราเกิดก็เหมือนกับเด็กที่เกิดในวันนี้ แม่ก็ทุกข์ เกือบเอาชีวิตไม่รอดบางคนก็ตายไปจริงๆลูกก็ทุกข์ ร้องไห้ ตั้งแต่ที่พ้นธรณีประตู พ้นจากช่องคลอดของแม่มา เด็กทุกคนต้องร้อง ทุกชีวิตอย่านับเป็นเปอร์เซ็นต์เป็นร้อยเป็นล้านเปอร์เซ็นต์เลยทุกคนเลยทั้งหมดเลยล้วนทั้งหมด พ้นธรณีประตูคือช่องคลอดของแม่มาทุกคนก็ต้องร้อง นั่นคือทุกข์ เกิดทางกายก็ทุกข์แล้ว เกิดทางใจ เพราะกิเลสตัณหาอุปาทานเข้าไปผสมประสานให้เกิดความยึดมั่นถือมั่น เกิดรักเกิดชัง เกิดอิจฉาริษยา เกิดความโลภความโกรธความหลงความน้อยเนื้อต่ำใจ ก็ล้วนแต่เป็นความทุกข์ที่ปรากฏขึ้นในจิตทั้งหมด ท่านเป็นผู้มีสติมีปัญญา ท่านทั้งหลายเป็นผู้ที่มีบุญ ฟังคำเหล่านี้ท่านสามารถพิจารณาไตร่ตรองตามไปได้ ว่าเกิดกายก็ทุกข์เกิดทางจิตทางความรู้สึกด้วยกิเลสตัณหาอุปาทานก็เป็นทุกข์ แต่หลักธรรมคำสอนของพระศาสดา สอนให้เราเดินทางให้หลุดพ้นไปจากความเกิด ความแก่ความเจ็บความตายนั่นคือเป้าหมายสูงสุด คือมรรคผลนิพพาน มันจะถึงหรือไม่ มันก็ขึ้นอยู่กับความภาคเพียรความพยายาม ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาบารมี แต่ถ้าหากว่าไปไม่ถึงที่นั่น ก็มีเส้นทางเดียวนี้แหละที่เราเดินไป เบื้องต้น เข้าสู่กระแสธรรมโสตปฏิยังคะ ถ้าเข้าถึงกระแสธรรมตรงนั้น การเวียนว่ายตายเกิดภพชาติก็น้อยลง ลดลง เบื้องต้นนะ เกิดอีกไม่เกิน7 ชาติปิดประตูอบายได้ทั้งหมด เพราะทุกโทษเวรภัยในการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารนี้ มันมีทุกข์มากมีโทษมาก แม้ว่าเราจะได้สร้างบุญสร้างกุศลไว้มากมาย ถ้าหากว่าไปไม่ถึงกระแสแห่งธรรม นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานที่เรียกว่าอบายภูมิทั้งสี่ ดวงจิตดวงวิญญาณของเราก็ยังไปไม่พ้น แม้แต่จะทำบุญ อย่าว่าแต่ทำบุญอย่างโยมเลย ทำบุญอย่างพระเนี่ย บวชออกจากเรือนเป็นผู้ไม่มีเรือน สัทธาอาคารสมานาคริยังปปชิตา เป็นผู้บวชออกจากเรือนไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนแล้วเนี่ย มันก็ยังไม่หลุดพ้นยังไม่รอดได้ เพราะวิถีชีวิตในการดำเนินไป กิเลสตัณหาไม่ได้ปล่อยให้เราได้ปฏิบัติอย่างราบรื่น